สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ครับ เริ่มนี่เลย
ครับ สวัสดีครับ เชนนะครับ
สวัสดีค่ะนายนายค่ะ
สวัสดีครับคูเปอร์ครับ
สวัสดีครับ ปอยนะครับ
ครับสวัสดีครับ อินทัศน์นะครับ
สวัสดีครับโกะครับ
พวกเรานักแสดงนะครับจากซีรีส์ Bitter Sweet The Series นะครับโอ้ก็ตามซีรีส์เลยครับ Bitter Sweet เราเกี่ยวกับขนมของหวาน เพราะฉะนั้นเรามีทั้งบราวนี่แล้วก็คุกกี้มาขายครับ แล้วก็ยังมีแมสที่พวกเราออกแบบเองด้วยครับเป็นไงบรรยากาศ
ครับบรรยากาศถือว่าสนุกมากครับ แล้วก็แบบมีของให้ดูเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือเจอคนเยอะมากที่สำคัญมีแฟนคลับมาหาเยอะมากๆ
หายคิดถึงกันเลย
ใช่
ดีใจที่แบบได้พวกพี่ๆมาช่วยกันซื้อด้วยใช่มาอุดหนุน
ก็ดีครับตื่นเต้นครับเพราะถือว่าเป็นงานแรกๆของผมเหมือนกันนะครับ <laughs> ตื่นเต้นดี
ก็สนุกดีค่ะแบบว่าคนเยอะทุกคนก็ให้ความร่วมมือกัน ใช่ ซื้อบราวนี่คุกกี้
ใช่ฮะ ก็ขายหมดทุกวันครับดีใจครับผม
ขายดีขายดี
ขอบคุณด้วยนะขอบคุณแฟนๆ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงนะครับก็ขอฝากติดตามซีรีส์ Bitter Sweet The Series ของพวกเราทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นซีรีส์ที่ครบรสแล้วก็มีทุกอย่างให้ทุกคนน่าติดตามแน่นอนครับ มีทั้งเรื่องความรัก แล้วก็เรื่องอีกหลาย ๆ อย่างให้ทุกคนติดตาม เพราะฉะนั้นทุกคนต้องติดตามนะครับ